สบายทุกคนสวัสดีค่ะ ยายบลในที่สิงสถิตแล้ว อยู่ใต้ต้นกระโดนน้ำกระโดนทะเลหรือว่าต้นอะไรประมาณนี้ทุกคน ดอกมันใหญ่ๆดอกมันแบบ ดอกมันคล้ายๆดอกกระโดนบ้านเฮาแหมอืม ก็สวยมากเลยร่มรื่นมากเลยทุกคนพูดเห็นปะ นี่ใต้ร่มไม้เนี่ย วันนี้ก็ร้านค้าร้านขายก็มีนะเยอะแยะเลย ทุกคน เยอะแยะเลยร้านค้าร้านขายเห็นปะ คนก็หลายหลาย ร้านค้า เห็นบ่ทุกคนร้านค้า แล้วก็วิวทะเลนะคะด้านโน้นก็จะเป็นวิวทะเล จะเห็นบ่ดอกอีบนบ่เห็น ไหม ช่วง ช่วงบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสาม คนยังบ่หลายปานใดทุกคน คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณสามสี่โมงแลงสี่โมงแลงอ่ะ สี่โมงแลงห้าโมงแลงอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวคนก็จะลังมาได้แบบนี้ โอ้ยขาตั้งกล้องยายบลก็ได้ ไปที่ร่มรื่น นั่งเล่นนอนเล่น นอนแชทโทรศัพท์ นอนแชทโทรศัพท์ทุกคน เอาผ้าตะขวงมาปูเอง เอาผ้าตัวเองมาปูเอง เนี่ยมันคือบักกระโดนบ้านเฮาเลยเนี่ยดอกมันไปแต่กิน แล้วหน่วยมันหน่วยใหญ่ๆเป็นหน่วยเป็นเป็นคล้ายๆ เอ่อ อิหยังก่อ ดาวอินโดอิหยังประมาณเนี่ยเนี่ยหน่วยมันอ่ะ ยังเย็นเลยพี่น้องลมเวลาลมมาก็เย็นสดชื่นมาก เดี๋ยวจังหน่อยยายบลยังสิสั่งอาหารกิน ยังสิสั่งแนวกิน เพราะว่ากินฮองท้องมาจากห้องเด้อ กินฮองท้องมาจากบ้านเด้อ ก็นั่งเล่นซะก่อนพู้นนั่งเบิ่งผู้บ่าวพู้นเห็นบ่ อ้ายเจ้าว่า เจ้าว่าคนไทยเจ้าว่าฝรั่งเจ้าว่าประเทศใดแน่ดอก มานั่งเบิ่งทะเลชิลๆ จักหน่อย ให้มัน ให้มันน่ะแดดมันยุบกว่านี้จักหน่อยให้แดดมันอ่อนกว่านี้จักหน่อยจั่งสิไปเล่นน้ำ สิไปเล่นน้ำ เขาก็เล่นกันแต่ว่าอ่าวนี่มันจะ เขาจะเอาอันนั้นนั่นไว้ เขาจะมีป้อมอันนั้นไว้เพราะว่ามันจะเป็นอ่า อ่าใกล้ๆกับบ่อนเจ็ตสกีเขา ใกล้บ่อนเจ็ตสกีเขา เขาก็เลยบ่ให้คนลงเล่นเพราะว่าเขาเจ็ตสกีเขาลากอ่า อิหยังก็พาราเซลพาราเซนยาน่ะพาราเซนยา ลากมามันก็ต้องมาขึ้นฝั่งแม่นบ่ล่ะ เขาก็เลยบ่ให้คนลงเล่นอ่าวตรงที่ว่า เขาจะลากเจ็ตสกีขึ้นมา ก็นั่งเบิ่งนี่แหละพี่น้องก็นั่งเบิ่งคลื่น โอเคอยู่นะวันเนี้ย สีน้ำด้านทางเนี่ยสวย สวยมาก คุณเสียงก็ตำส้มจั่ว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 อยู่พุ่นพี่น้อง ปลาเผามีนะคะปลาดุก ปลาดุกปลาซาบะ ส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทย ตูดไก่น่องไก่ มี เราอ่ะ คืนนี้จะเป็นคืนแรก คืนนี้จะเป็นคืนแรกที่หน้าหาดโลมานะคะหน้าหาดโลมา หาดตรงที่ว่ายายบนกับน้องบัวมาเที่ยววันนั้นน่ะมาเล่นมื้อนั้นพี่น้อง เขาจัดงานสงกรานต์ เขาจัดงานสงกรานต์นะคะจากวันนี้เป็นวันแรก จากวันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่สิบเก้า แม่ค้าแม่ขายก็เตรียมนะคะเตรียมมาจับจองเช่าที่ เช่าที่ขายของยาวเลยพี่น้องแบบยาวเลยล่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดใช่ไหม วันที่เจ็ดเตรียมงานนะจนถึงวันที่สิบเก้าเกิดเบิ่งว่าพี่น้อง จนกว่าจะถึงวันที่สิบเก้าหน้าหาดนี้รับรองว่า คึกคืนแน่นอนนะคะถ้าไม่มีปรากฏการณ์ที่แบบมันอันตราย สึนามงสึนามิเนาะ อ่าพวกฝรั่งหรือว่าต่างจังหวัดหรือหยังที่เขามาเที่ยวช่วงสงกรานต์น่ะ ก็จะหลั่งไหลมาหน้าหาดแถวนี้แหละทุกคน ก็จะหลั่งไหลมาหน้าหาดแถวนี้แหละเพราะว่ายามคืนเขาก็จะมี อ่าดนตรีแม่นบ่ล่ะมีดนตรีมีสำหรับเด็กๆก็มีชิงชงชิงช้ามีของเล่นมากมาย ของขายของกินเยอะแยะนะคะตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่เจ็ดใช่ไหมวันนี้วันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบเก้านะตามที่บนได้ยินข่าวมานะก็คือเขาเตรียมแล้วนี่ตรงนี้ เตรียม กางเต็นท์เตรียมจัดเวที เวทีคอนเสิร์ตเวทีดนตรี ร้านค้าร้านขายก็เริ่มมาจับจองที่ ขายนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบเก้า จนถึงวันที่สิบเก้า ก็เนี่ยถ้ามีเวลาเขาก็ออกมาเล่นได้นะคะช่วงเย็นๆอยากมา เดินกินลมชมวิวสั่งอาหารกินชิลๆหน้าหาด อึกกระทึกครึกโครมพี่น้องมาได้เลย เห็นมามันก็เย็นดีเนี่ยถ้าอยู่ห้องเราก็เปิดแต่พัดลมทั้งวันใช่ไหมตัวเหนียวแต่ว่าพูดถึงว่ามันหน้าหาดมันก็เย็นนะมันก็เย็นมันก็ มันก็แต่แต่แต่ว่าเวลากลับไปมันก็เหนียว มันก็ตัวเหนียวเหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็โอเคคือมันได้เห็น อ่าวิวธรรมชาติเห็นคลื่นทะเลเห็นแบบ อ่า คลื่นระยิบระยับกระทบกับแสงแดดจั่งซี้นะอืม มันก็สวยเพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องมันเป็น มันเป็นความใฝ่ฝันที่เราอยากจะมาสัมผัสตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กน้อยน่ะพี่น้องบัดนี้พอมาได้สัมผัสไปโอเคอะก็คือหาด ถามเลยว่าพวกหาดที่ว่ามันโอเคอะ ก็หาดป่าตองนี่แหละ ก็คือมันโอเคใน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  อ่า น้ำสวย ทรายชายหาดมันสวย สามารถว่านอนได้ทุกพื้นที่อะทุกคน หาดมันจะบ่มีหินบ่มีหยังเลย มันจะเป็นทรายละเอียดมาก หาดละเอียดมาก อยากเห็นบ่ โอ๊ย กำลังหลั่งมาเริ่มมาแล้วนะ จับจอง เอาผ้าเอาสาดเอาเสื่อไปปู <chuckles> ปูเลย ปูกับหน้าหาด ปูกับทรายเลยทุกคน เพราะว่าเขาไม่กลัวไง ฝรั่งเขาจะไม่กลัวแดดอยู่แล้ว ไปอาบ ไปลงเล่นน้ำแล้วก็มานอนตากแดด ลงเล่นน้ำแล้วก็มานอนตากแดด พอตัวแห้งก็ไปลง คือเขาต้องการ คือเขาต้องการผิวให้มันเป็นสีแทน แล้วก็ต้องการวิตามินจากแสงแดดให้มากที่สุดก่อนที่จะกลับไปประเทศเขาจั่งซี้นะ อืม บัดนี้เราก็คนไทยแม่นบ่ล่ะ คือเรา มัน มันวิตามินสำหรับแสงแดดอะมัน มันมากพออยู่แล้ว เราก็ เอาเฉพาะเวลาที่เราชอบ ก็ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเลย สวย ยายบัวก็นั่งเบิ่ง เพราะว่าเรา เราบ่ดื่มไงทุกคน เราบ่ดื่ม เราก็แค่ ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็สั่งอาหาร หรือว่าก็เป็นเครื่องดื่มก็จะเป็นอั่นน้ำมะพร้าวปั่นอิหยังประมาณเนี้ย แต่น้ำเปล่ายายบลก็เอามา เอามาจากห้องอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยอากาศอันนั้นจักหน่อยจั่งสิลงไปเล่นน้ำ เล่นเสร็จแล้วก็คือกลับบ้าน เพราะว่ายายบัวจะบ่อาบน้ำอยู่นี่นะคะทุกคน จะไม่อาบน้ำในห้องน้ำสาธารณะที่ว่า อ่า เขามีจ้าง จ้างอาบอะ จ้างอาบ จ้างเข้าห้องน้ำนี่มันจะมีเดิน เดินไปทางนี่ มันจะมีอยู่สองจุดนะ ของหน้าหาดโลมาหาดป่าตองนี่จะมีอยู่สองจุด ห้องน้ำ เวลาเราอาบ เวลาเราเล่นน้ำมันเหนียวตัวเหนียวหยังแล้ว เราต้องการไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหยังแล้วก็ อ่า มันย่างเล่น มานั่งเล่นได้นะคะ ก็มันจะมีห้องน้ำบริการอยู่ เสียสิบบาทสำหรับการเข้าห้องน้ำนะคะ สอง สองจุด ก็สะดวกสบายบ่ต้องย้านว่า โอ้ มาหน้าหาดแล้วสิปวดฉี่ปวดเยี่ยวสิเฮ็ดจั่งใด มีนะคะ มันมีห้องน้ำบริการอยู่ สะดวกสบายนะคะทุกคน ชิลๆ เดี๋ยวอยากกินหยังเราก็สั่งกิน บ่แพงดอก สองสามร้อย สามร้อย สี่ร้อย อิ่มเอเล่ กินบ่เบิดพู้นล่ะ คนไทยก็ ถ้าเขา day off เขาบ่ได้ไปไสเขาก็พากันมา ได้สาดได้เสื่อก็มา ได้หมู่ได้พวกก็พากันมา หากินปลาเผา กินส้มตำ กินอาหาร ชมวิวชิลชิลไปจั่งซี้นะ พวกไอ้คนไทยเนาะ พวกที่เฮ็ดงานบาร์งานนวดงานหยังแหน่ เขาเจ้าอยากมารีแลกซ์ อันนี้ก็เป็นเสียงเครื่องเขาหา หาเสียงนายกบ่ ทั่ว ทั่ว ทั่วประเทศบ่ ทุกจังหวัดบ่ทุกคน เออ พู้นน่ะเสียงคลื่น จะมีเรือใหญ่อยู่ลำหนึ่งอยู่กลางกลาง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ข่าวว่าเรือสปีดโบ๊ทบ่ เอานักท่องเที่ยวไปเกาะอิหยังดอก กำลังสิเข้าฝั่งพอดี เรือระเบิด เรือระเบิดนักท่องเที่ยวพากันโดดลงน้ำ แต่เขาก็บ่มีคนบ่มีผู้ใดได้ได้สูญเสียถึงแก่ชีวิตนะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บแหน่นิดหน่อย ได้รับบาดเจ็บแหน่นิดหน่อยก็ ก็สามารถดับได้ก็เขาก็เอาเรือลำใหม่ไปขนนักท่องเที่ยวกลับขึ้นมา อยู่ภูเก็ตนี่ล่ะ เอ่อ อยู่หาดอิหยังดอก อยู่เกาะอิหยังดอก ยายบลเบิ่งข่าวอยู่กับน้องบัวเมื่อวาน เออ มันมีตัวหนอนนะทุกคนนี่ ตัวหนอนร่วงลงมาจากต้นไอ้เนี้ย ตัวหนอนมันมากินใบไอ้เนี่ย มันร่วงลงมาเป็นตัวหนอนเป็นขนเนาะ เออ นกมันเห็นมันก็กินเดะ เดี๋ยวสั่งอาหารมากิน กินแล้วก็ลงเล่นน้ำแล้วก็กลับบ้านนะทุกคน เอาส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคน อย่าบ่นเหลื่อมตาต้องใส่แว่นพี่น้อง อ่า เอาใส่แว่นจั่งซี้มันก็แบบ เออ มันก็ช่วยรักษาระบบดวงตาของเราเนาะ ก็กระทบกับแสงตา มัน มันแสบตาเดะ มันต้องใส่แว่นกันลม ใส่แว่นกันแดด จั่งซั้นมันก็แสบตา เมื่อคืนนี่ หลังจากที่ว่าไปเฮ็ด อั่น ไปเฮ็ดขนตามาแม่นบ่ ไปใส่ขนตามาแล้วบัดนี้ตอนใส่มันก็บ่เป็นหยัง บัดพอกลับมาฮอดบ้าน ขี่รถมอเตอร์ไซค์กับน้องบัวไง น้องบัวก็ขี่รถเร็วแม่นบ่ล่ะบัดนี้ลมมันก็ทั่งจักว่าฝุ่นรึจักอิหยังเข้าตา พอมาฮอดบ้านแสบตาทุกคน แสบตาบัดนี้ ก็เลยเอา อ่ะ ยาที่น้องบัวให้อะ ที่มันเป็นหลอด ก็เลยประมาณตีสี่ตีห้านี่ล่ะ ก็เลยลุกมาหยอดตา เออ ก็ไคแหน่ มาอาบน้ำอาบหยังก็คือโอเค ก็เวลาเราออกมาจั่งซี้เราก็ต้องใส่แว่นเดะทุกคน เวลาเราสิเบิ่งโทรศัพท์เราก็ต้องใส่แว่น แว่น แว่นสายตาแม่นบ่ แต่ว่าเวลาเรามาแดดมาทะเล ขี่รถจั่งซี้ก็ เออ มีแว่นกันลมกันแดดก็จะช่วยถนอมดวงตาสายตาได้อีกระดับหนึ่งจั่งซี้ล่ะ ประมาณนั้นนะ เอาส่ำนั้นก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย